รื้อฟื้นกองทัพเก่าๆเพื่อเป็นกองกำลังในการสร้างกองทัพรุ่นใหม่และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง All Star วันนี้บอกเลยว่าจะเป็นการรื้อฟื้นตัวเก่าๆพลังที่เราเคยใช้มาก่อนเพื่อสร้างกองทัพใหม่ของเรามันจะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาก็เริ่มต้นด้วยเกมสร้างกองทัพจิวเวนนี่อัปเดตใหม่อีกแล้วเหรอฟะก็จะเริ่มอย่างจริงจังกันไปรับของฟรีประจำวันกันหน่อยแล้วก็ต่อจากนั้นเริ่มต้นมาจะไปแวะดูเด็กหน้าตู้ได้ไงซึ่งไปเห็นเด็กหน้าตู้นี่เดี๋ยวผมก็นึกขึ้นได้ว่าที่อัปเดตมารอบที่แล้วนะมันมีอาทันจิโร่เจ็ดดาวอยู่นี่หวะซึ่งด้วยความรู้งานว่าใครๆก็รู้ว่าตัวอัปเดตใหม่มันต้องเจ๋งเฮ้ยอันนี้ก็ตู้ใหม่เหรอเอ้าอันนี้ก็ทันจิโร่ไม่ใช่เหรอแล้วมันต่างจากตัวเมื่อกี้ยังไงฟะผมก็เห็นว่ามันหน้าตาเหมือนกันจึงตัดสินใจสุ่มตัวธรรมดาดีกว่าใช่ซึ่งมาทำถึงขนาดนี้คงไม่ต้องบอกก็รู้โอ้มีเป้าหมายจะทำอะไรทันจิโร่เจ็ดดาวไง ตอนนั้นปฏิบัติการการสุ่มก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดก็ได้มาแล้วตัวหนึ่งเลยก็ลองเช็คดูหน่อยซิว่าเราสามารถปั้นต่อได้หรือเปล่าเธอไม่เห็นก็ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ได้มีปุ่มให้กดอีโวอะซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องหมายที่เราบอกว่าชัดเลยเราคงเลือกเด็กกับผิดคนแล้วล่ะแล้วผมก็ลองดูฮันจิโร่ห้าดาวในตู้หรูนี่ดูสิว่ามันต่างจากตู้ธรรมดายังไงซึ่งมาดูดูไปผมก็สังเกตเห็นว่าอ๋อเคยดูฮันจิโร่ตัวธรรมดานะมันจะไม่มีขีดด้านหลังแต่ตัววิเศษทำเจ็ดดาวนะมันจะมีขีดด้านหลังซึ่งเหตุการณ์ในรอบนี้ก็ทำให้ผมได้กระจ่างไอ้ตัวเจ็ดดาวมันต้องใช้ตัวอย่างตัวพิเศษเท่านั้นนะแหมเราก็ว่าอยู่ว่าไอ้ตู้เวนนี่มีไว้ทำอะไรใช่จะให้สรุปง่ายๆในความเข้าใจก็คือตู้เด็กเบอร์ตองนั่นแหละแต่ตาทำทันจิโร่เจ็ดดาวนะมันต้องใช้ตัวทันจิโร่ธรรมดาด้วยตัวสองตัวก็เลยซูมต่อนิดหน่อยอัปเกรดขนาดสักนิดผมหมายถึงขนาดกระเป๋านะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลหาเด็กก็ปั้นต่ออีกหน่อยว่ามาสุ่มตู้เบอร์ต่อพอก็วางลมๆแรงๆว่าจะได้ทันจิโร่ใช่ครับปล่อยให้เป็นฝันต่อไปมันไม่มีแม้แต่เงาที่หน้าตาเหมือนทันจิโร่เลยใช่ครับการสุ่มนั้นดำเนินการไปในหลายๆครั้งก็ยังไม่มีวี่แววหรือเงาของทันจิโร่อยู่เหมือนเดิมและในความโลภที่ไม่ว่ามาสุ่มยังไงก็ไม่พอใจสักทีทำให้ก็เกิดการสุ่มอยู่อีกสักพักเลยแหละครับแล้วก็วูดูว่าชคตาจะไม่ได้ใจร้ายเกินไปก็ยังพอตัวเจ๋งๆมาให้เราเห็นบ้างถึงผมจะไม่รู้ว่าไอ้ดูนี่เก่งหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยสัญชาตญาณแห่งดาวมันหน้าตาไม่เหมือนปกติแสดงว่าคงต้องไม่ธรรมดาส่วนที่เหลือๆก็เหมือนเดิมครับก็ทั้งนั้นแล้วก็ไอ้หนูนี่มันแถมอีกตัวครับแต่ส่งตัวให้ยืนข้างๆตรงหน้าตู้มาไม่ได้หรือไงอันนี้ไม่ใช่ภาพวนลูปแต่ได้ของสามแวะมาดูเด็กๆที่สมัครเข้ามาในออดิชั่นรอบนี้กันหน่อยเฮ้ยเรียกว่าวัตถุดิบเวทอะไรฟ้าซึ่งดูแล้วนะเดินจะพบอย่างใหม่มีแสดงว่ามันคงไม่ได้หาง่ายๆแน่ๆนายๆมาดูผู้สมัครที่น่าสนใจอีกคนนึงดีกว่าเฮ้ยโอ้ยวัตถุดิบพร้อมเลยแฮะแต่แต่เดียวนะนั่นไม่ใช่ลูฟี่เกียร์ซีของผมเลยเหรอเฮ้เดี๋ยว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 ทำไมวัตถุดิบมาใช้ของราคาแพงจังฟะนี่มันลูกรักผมเลยนะคุณจะเอาไปง่ายๆอย่างนี้เหรอซึ่งผมจะยอมให้ไอ้นูนี่มาแต่งกับลูกผมก็ยังดูว่ามีดีพอหรือเปล่าก็เลยเปิดยูทูบดูนิดหน่อยสิซึ่งเมื่อฟังวีซีเขาพูดแล้วนั้นบอกว่าไม่จำเป็นก็ได้ไอ้ผมเนี่ยกำลังเล่นบทพ่อรักลูกเห็นว่าอย่างนั้นจึงไม่ยอมให้แต่งงานกับไอ้ตากุริเวนนี่แล้วก็ไหนไหนนะมาดูผู้สมัครอีกคนที่ค่อนข้างน่าสนใจหน่อยสิเออไอ้นุ้ยดูมีเขามีแววอยู่นะแต่ประเด็นปัญหาคือว่าคนเดียวนั้นดูจะหายากไม่ใช่น้อยซึ่งก็ ใช่ครับหายากจริงบ้าบ้าบ้าดมาอยู่ตั้งด่านยี่สิบเจ็ดเลยเหรอทำไมงานนี้คงต้องมีการจัดการพัฒนากองทัพกันหน่อยและนี่คือองค์ประกอบการจัดการฟาสตาพาใน อี พี ที่แล้วพอลืมบอกไปครับถ้าใครมาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกก็อาจจะงงๆนิดหน่อยผมขอแนะนำให้ไปดูย้อน อี พี เก่าๆก่อนแต่ความจริงคือไม่ต้องเก่าขนาด อี พี หนึ่งก็ได้แค่ อี พี ที่แล้วก็พออ่าแล้วก็อัดมิดด้ามไปเลยครับและคำสั่งที่ผมกำลังพิมพ์ครับไม่ใช่คำสั่งพิเศษอะไรแต่อย่างใดมันก็เป็นเพียงแค่คำสั่งรวมตัว อี เอ็กซ์ พี เฉยๆบอกว่าคำสำหรับมือใหม่เผื่อใครยังไม่รู้คือมันจะเอาตัว อี เอ็กซ์ พี กากๆของเรามาอัปเกรดรวมกันโดยอัตโนมัติเออขาเกิดดีพัฒนากองทัพกันต่ออีกหน่อยซึ่งเมื่อเราจะเสร็จสรรพพร้อมแล้วก็เดินตรงดิ่งไปที่ยานอวกาศทันทีแล้วเมื่อเดินเข้ามาในห้องเล่นเกมส่วนตัวนะก็ได้ผมถึงก็ต้องตกใจนี่ผมไม่เคย story ของไอ้โลกสองเลยเหรออย่างนี้สิครับจึงเรียกว่างานหยาบของจริงถึงจะอะไรยังไงก็ไม่รู้แล้วแต่ลุยก็ลุยฟะเมื่อเริ่มมาได้ด่านผมนั้นที่ไม่มีแผนอะไรในหัวทางนั้นแต่ด้วยสัญชาตญาณก็เลยเริ่มวางบูมาก่อนเลยไอ้ปุ่มนี่มันเป็นอะไรฟะไอ้ผมด้วยความซนไม้ซนมือก็เลยลองกดเข้าไปดูแล้วเมื่อกดไปตัวผมก็แตกสลายกันผมเกิดมาใหม่อีกทีก็กลายเป็นบูมาไปซะแล้วแต่เดี๋ยวเรานี่มันคืออะไรฟะแต่ก่อนจะเล่นอะไรไร้สาระก็ต้องมาสนใจพวกเวนนี่ก่อนพวกมันเดินมาอย่างไวเลยโอ้ที่น่าวางทันไม่งั้นได้แตกแล้วซึ่งที่แรกมันก็ดูจะราบลื่นไปได้ก็เคลียร์ wave ไปเรื่อยๆก็ดูไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะวางไอ้นิวริวดักต้นทางนิดหน่อยแล้วก็วางคนหลายใจไว้ตรงนี้แต่ละอย่างก็ดูมันจะราบลื่นไปได้ดีเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆวาง slow ได้นิดหน่อยเพราะเรารู้สึกว่าหลังๆตัวเราเริ่มตีไม่ทันมาถึง wave ที่สิบสี่ผมก็เริ่มชะล่าใจว่าคงจะผ่านไปได้แล้วล่ะแล้วเมื่อมาถึง wave ที่สิบห้าความชิบหายนั้นก็เริ่มคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆคุณดูไอ้บอทพวกนี้เซ่มาถึงไม่พอแล้วก็ยังวิ่งเร็วอีกไอ้ผมนั้นจะแก้ปัญหาด้วยการวาง slow ดักไว้ข้างหน้าแต่ก็ดูเหมือนมันจะไม่ช่วยอะไรแล้วก็แตกครับเวทโอ้ยเมื่อแพ้ครับก็ตามเดิมรีบไปให้หน้าตู้สุ่มทันทีแต่ก็ดูเหมือนพวกตัวตัวหน้าตู้นั้นคงช่วยอะไรเราไม่ได้จากการวิเคราะห์ในการต่อสู้รอบที่แล้วนั้นผมเดาว่าผมคงไม่มีตัว buff damage แน่ๆเลยสู้ไม่ผ่านเอาจริงผมก็มีตัว buff เป็นเออร์วินนั่นแหละแต่ผมจำวิธี buff วนใหม่ได้แล้วก็คิดว่าอัปเดตใหม่มาคงมีตัว buff ใหม่มาแล้วมั้งจึงลอง search ใน YouTube ดูนิดหน่อยซึ่งมันก็มีจริงๆแต่มันยังให้มาให้เราสุ่มมาแล้วก็ตอนนั้นนึกว่าผมจะนึกอะไรขึ้นได้จำ อี พี ก่อนได้ไหมเดี๋ยวบอกผมจะไปหาพิเศษเดิร์เพื่อเขาให้เฮียแกร้องเพลงให้ฟังแต่เฮียแกบอกเราเวลน้อยเกินไปซึ่งผมกลับมารอบนี้เราก็ให้เฮียแกร้องเพลงให้ฟังได้แล้วแล้วเมื่อคอยเฮียแกไปเฮียแกพาเรามาที่ไหนไม่รู้เอ้าไปนั่งที่พื้นทำไมเดี๋ยวมาสกปรกไม่หาที่นั่งอีกดีอะโอ้ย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 อย่าอย่าอย่ากระเท้าสิเปรตเอ้ย <coughs> ถ้าเลยอะไรกันมากพอแล้วแต่มาเจอไก่เจ๊หัวทองนี่เดี๋ยวเจ๊เขาก็ถามว่าต้องการอะไรใช่คุณก็รู้ผมจะขออะไรขอพลังไงและสิ่งที่ได้มาจากคำขอพรนั้นก็เออเดี๋ยวนะปัดบนเลยเหรอเรือเปิดกระเป๋ามากับเว้ยไอ้หนูนี่อยู่หัวตารางเลยครับซึ่งดูจากการอยู่ของมันแล้วคงจะโหดไม่ใช่น้อยแล้วมากดดูไปก็ว้าวเราไปมาสิบเอ็ดล้านเลยที่แรกเราก็นึกดีใจแต่ทำเรื่องตามไปหน่อยดูราคาในการวางของมันนะอะไรผมตกใจหนักกว่าเดิมมันห้าล้านเล ยแล้วผมจะเอาไปลงใน story ยังไงฟะซึ่งดูท่าเราคงใช้การจากอีหนูนี่ไม่ได้ผมจะเปลี่ยนวิธีลองไปหาดูคลิปใน YouTube สอนลงแบบง่ายๆซึ่งผมก็เจอคลิปของคุณคิวเลียวไลท์เขาบอกตรงว่าพี่คนที่สอนดีมากๆถ้าใครและดาได้ผ่านครับผมไม่นำไปดูคลิปเฮียคนนี้เลยใช่ซึ่งการลงต่อไปที่ผมจะทำตามเฮียคนนี้แน่แหละตั้งแต่ขั้นตอนการจัดทีมที่เริ่มต้นด้วยสาวสวยสุดรวยบูมาแล้วก็ต่อด้วยสาวแสบฟันโฮเซเบอร์ไอ้หนูครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วก็ไอ้หนูไซบอร์กต่อด้วยเฮียหนวดดำเฮ้ยที่เป็นเซตเก่าๆทั้งนั้นเลยนี่วะดูงี้ครับมาดูคลิปของคุณคิวเลียวไทยตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลารอตู้สุ่มแล้วก็มาดูครับว่าเฮียแกสามารถสอนคนโง่อย่างเราให้ลงดาบเวนี่ผ่านได้ไหมอย่างแรกเริ่มด้วยการลงทุนธุรกิจกันก่อนถ้าก็ตามที่ในคลิปบอก wave หนึ่งถึง wave สองให้อัพถึงขั้นสองแล้วก็ wave สามให้วางเซเบอร์เอาแล้วผมจะไม่อธิบายทีละ wave ก็แล้วกันนะครับคือเขาบอกหลักการง่ายๆก็คือให้อัพบูมาไปเรื่อยๆแล้วถ้าเงินเหลือก็ให้มาอัพเซเบอร์ซึ่งก็อ๋อมันก็ดูไม่ได้ยากเย็นนี่วะเฮ้ยผมก็พอทำได้อยู่นะแล้วมีตัวแอร์มาก็วางไอ้หนูไซบอกแล้วพอ wave หลังๆเราก็เหลือมีเงินก็เลยไปวางสโรบ้างอะไรบ้างแต่คงต้องปิดเอฟเฟกต์กันสักก่อนเพราะว่ามันวางไม่ได้เลยผมมองอะไรไม่เห็นแล้วก็เอาไอ้หนูขึงล้อขึงเย็นวางไว้ตรงนี้แล้วก็เฮ้ลงชนะด้วยแล้วมันก็ง่ายโคตรครับขอบคุณคุณคิวละไลงามๆครับที่สอนวิธีจำแจมให้เราเวอร์ขังโคตรดีซึ่งเมื่อได้วิธีลงแล้วจะกระไรปฏิบัติการการลงดาบก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันทีซึ่งทุกอย่างก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับอัพตัววางนู่นวางนี่วางนั่นแล้วก็พามาได้อย่างง่ายได้นี่สินะที่เขาเรียกว่าเล่นอย่างคนฉลาดแล้วก็ลงวนอยู่อย่างนั้นได้สักแป๊บก็แวะเอามาดูตัวนิดหน่อยเฮ้ยลูฟี่เกสีนี่วะแต่ไม่ครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแวะสุ่มตู้เบอร์ตองสักหน่อยก็แล้วกันการสุ่มหน้าได้คัดเลือกตัวละครต่างๆมาให้เราเรื่อยๆแต่มันก็ไม่มีเงาที่หน้าตาเหมือนฮันจิโร่เลยสักอันและก็แน่นอนว่าช่องเราสุ่มมันจะสุ่มแค่ครั้งเดียวได้ไงใช่ครับแล้วมันก็ยังไร้วี่แววของฮันจิโร่เหมือนเดิมคือไม่เห็นแม้แต่เงาของดาบเลยและครั้งนี้ผมกดซูมไปผมก็เจอไฮไลท์เด็ดคุณสังเกตเห็นอะไรนี่ไหมไอ้บอลเกงกีของโงกุลมาเป็นสีม่วงม่วงซึ่งไอ้ผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันคืออะไรแต่เดาๆแล้วนะมันจะเป็นของดีแน่ๆแล้วก็ระเบิดตัวออกมาพร้อมกับเอ่อเกลือเลยครับแต่ตัวแรกก็เกลือปกติส่วนตัวสองก็เกลืออยู่แต่ก็เอานะมันคงไม่มาเร็วขนาดนั้นหรอกมั้งสุดท้ายไปอีกตัวสองตัวมันก็ยังเป็นตัวเกลือเหมือนเดิมจนกระทั่งก็เออเออเออดีไงผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มถือดาบใช่จริงๆไอ้หนูฮันจิโร่เด้งขึ้นมายืนแอคต่อหน้าเราในส่วนไอ้หนูนี่ก็โผล่มาฆ่าอสูรให้เราสักทีเวอร์ข้างโคตรดีนี่สุดก็ได้มาแล้วเธออย่าเพิ่งดีใจไปเพราะคุณดูไอ้วัตถุดิบเวรพวกนี้เซ่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไม่ได้หาง่ายๆใช่ครับมาอยู่ตั้งด่านสามสิบเลยนี่แค่ด่านที่เป็นให้ลงอยู่ก็ยากแล้วนะเราไม่ออกเลยครับว่าด่านสามสิบนั้นมันจะยากขนาดไหนแต่มันไม่มีปัญหา เขา MIUMA ทำได้ทุกอย่างเออละมั่งนะฉันเดี๋ยวเขาสงสัยเขาว่าไอ้ดาสามสิบเวนี่มันใช้ตัวอะไรยังไงลงบ้างผมจะลองเปิด YouTube ดูนิดหน่อยซึ่งในคลิปเขาบอกว่าเราใช้มิคาสะแล้วก็แวะมาดูตู้สุ่มก่อนเอ้านางหนูนี่ผมมาให้เราสุ่มเฉยซึ่งไอ้ผมที่เป็นเขาชอบเตรียมตัวอะไรไว้ให้ก่อนจะรอช้าอยู่ยายก็เลยรีบสุ่มทันทีถ้าก็ดูมาตาน่าจะเข้าข้างอีตามเคยครับได้แบบง่ายๆเลยสองตัวเออขังเขินดีแต่การจะปั่นสาวน้อยนี่มันต้องใช้อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นสุ่มต่อสิครับแล้วก็เรียบร้อยครับสวยเลยก็เป็นส่วนผสมขยะขยะอีกนิดหน่อยแต่ผมไม่มีมันเลยหรอฟะเอ๊ะเริ่มแปลกๆแล้วนะผมหวังว่ามันจะไม่ใช่ด่านยากหรืออะไรนะแล้วก็เช็คดูโมเนื้อเรื่องที่โลกสองก็เออไม่มีไอ้ด่านนี่มันเขียนไว้ครับซึ่งไม่เห็นดังนั้นก็ลองใจได้มันก็หมายความว่าไอ้ด่านเว้นน่ะมันอยู่ที่โลกหนึ่งเออแล้วก็นี่ไงด่านเจ็ดเองด่านง่ายๆแล้วก็ไหนๆก็ได้ไหนมีโอกาสปั่นจึงไม่ชักช้ารีรอปฏิบัติการไฟภพไททันก็เริ่มต้นขึ้นทันทีแล้วก็เอ็กตีมไปเลยครับแล้วก็แน่นอนว่าไอ้ด่านพวกนี้ก็ไม่ใช่ด่านยากเย็นอะไรมากมายนักทำให้ปฏิบัติการไฟภพไททันนั้นเดินการไปแบบง่ายๆแล้วมันก็วนอยู่ก็ซ้ำๆเรื่อยๆลงชนะเราสถานด้วยปริตกากๆหรือกดเริ่มใหม่วนซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆเมื่อความรู้สึกของผมกับเธอที่ยังวนซ้ำๆอยู่อย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็มาตัดผ้าใหม่ที่เกาะครบแล้วครับแล้วก็ไม่ชักช้าลีลอรีบส่งไอ้หนูนี่ไปตัดผมทันทีอาใช่ได้มาแล้วแล้วก็ตามธรรมเนียมได้ของใหม่มามันจะไม่ร้องได้ไงส่วนราคาอยู่ในการวางก็ถือว่าใช้ได้อยู่และ skill แรกนั้นมันเป็นการใช้สลิงกระโดดโหนขึ้นไปแล้วก็ฟันก็ก็แค่นั้นน่ะโอ้แต่ระยะนี่ก็ถือว่ากว้างอยู่นะส่วนอัพต่อมาอีกหน่อยจะกลายเป็น skill ที่สอง skill ที่สองนั้นมันก็เหมือน skill แรกครับเป็นการใช้สลิงกระโดดเด้งขึ้นไปพร้อมกับมันก็เพิ่มการฟันมานิดหน่อยก็ก็ก็แค่นั้นน่ะคือมันก็เหมือนเดิมแค่ดูมันจะฟันเยอะขึ้นมาหน่อยแล้วก็อัพต่อจนตายเขามาลองอีก skill หนึ่งมาซึ่งครั้งนี้ครับมันก็เป็นการใช้สลิงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเปลี่ยนจากมีดกลายเป็นหอกสายฟ้ายิงออกไปแล้วก็กลายเป็นระเบิดโว้ไอแอนิเมชันนั้นเหลืองรองเพราะตอนเล่นจริงยังไงเราก็ปิดอยู่แล้วแต่คุณสังเกตอะไรนี่มาตัวระยะเวนนี่สิมันไกลโคตรโว้ขาเกิดดีปตีได้อย่างไกลเลยแล้วหลังจากปั่นแม่สาวน้อยนั้นเสร็จไปก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปลง story ต่อแล้วก็ยังใช้แผนเดิมที่จำมาจากใน YouTube ครับซึ่งมันก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมซึ่งตอนนั้นมันก็ลงวนอยู่งานไม่ได้มีอะไรอะนะแต่ไว้มีช็อตดีช็อตเด็ดเดี๋ยวผมมาตัดมาให้ดูซึ่งช็อตเด็ดที่ว่านั่นก็คือนี่คือผมเจอ trick หนึ่งผมเดินเข้าไปซิงไอ้หนูครึ่งร้อนครึ่งเย็นนี่แล้วพอไอ้บอเวนี่มันรู้ระยะผมก็เดินขึ้นมาดักหน้ามันแล้วมันคุยอย่างนี้คืออะไรรู้ไหมมันสามารถตีได้แล้วมันก็มันจะเป็นด้วยมันจะต้องอยู่ระยะตรงไหนอ่ะคือมันสามารถตีได้ทุกทีเล ยโว้ของโคตรดีผมชอบมาอัปเดตระบบใหม่นี่จังเลยแฮะมันทำให้การเล่นของเราโกงขึ้นเยอะแล้วก็ลงต่องานจนกระทั่งจบ story ที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไม่ยากมากนักแล้วก็ไปดูตู้สุ่มก่อนนิดหน่อยก็จะไปดู story ต่อไปไปดูของโลกสองแล้วก็ต่อไปดูของโลกสามด้วยครับเอาจริงผมไม่ค่อยอยากไปดูของโลกสามอะไรหรอกคือมันค่อนข้างยุ่งยากอะแต่เราก็กลัวจะพลาดของดีแล้วนี่มันตัวเวไลฟะแล้วก็ตอนนั้นก็เปิด YouTube ช่องคิวเรียวไล่ดูเหมือนเดิมวิธีลง story ด่านยี่สิบสองแต่ครับซึ่งมันก็ลงปกตินั่นแหละแต่มันมีขั้นตอนหนึ่งคือการใช้การกด buff ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าผมลืมวิธีการกด buff วนไปแล้วก็เลยลองไปเปิด YouTube ลืมความทรงจำดูนิดหน่อยส่งให้ความสนใจครับคือเขียนว่าวิธี buff วนแบบ auto ไม่ต้องกดเองให้เมื่อยมือซึ่งมันก็จูงใจผมให้กดเข้าไปดูเป็นอย่างยิ่งผมก็เลยดูดูไปแล้วก็อืมก็พอเข้าใจอยู่แล้วก็ไหนไหนไหนเอามาลองกันหน่อยสิซึ่งเขาบอกตัวแรกมากดไปปุ๊บให้รออีกสิบวิแล้วกดตัวสองแล้วพอตัวแรก buff หมดก็ให้กดตัวสามพอตัวสอง buff หมดก็ให้กดตัวสี่แล้วพอกดตัวสี่ปุ๊บก็ให้กดเปิดโหมด auto เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่เห็นวน auto เหมือนที่ในคลิปบอกเลยอ่ะซึ่งไอ้ผมก็คิดว่าตอนแรกผมทำผิดครับก็เลยไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งแต่ผมไปอ่านคอมเมนต์ก็ปรากฏว่าเออคือไอ้ buff วน auto มันทำได้จริงแต่มันต้องทำกับบุ๊กเท่านั้นเลยคลิปที่สอนใช้ไอวีคือเขาทำผิดแต่เขาไม่รู้ครับ โดนหลอกอีกแล้วครับตอนนั้นครับผมก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งคือเขาบอกว่าลง story ที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดโดยใช้แอตตาแบบไม่ buff ซึ่งไม่เห็นนั้นก็โว้ผมเลยมาดูแอสตาที่มีกระเป๋าทันทีแต่บางคนก็มีแค่ตัวสามดาวครับโอ้โอ้เดี๋ยวนะคือต้องใช้ตัวสามดาวยี่สิบสามตัวเลยเหรอนะครับเก็บเป็นสี่ดาวอ่ะผมเลยคิดในใจครับจะทอตู้สุ่มสุ่มตัวสี่ดาวก่อนได้งั้นคงได้ใช้เยอะแน่ๆซึ่งในตู้ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ไปเก็บวัตถุดิบรอดีกว่าตั้งกองทัพรับของเล่นวนซ้ำอยู่งั้นเรื่อยๆแล้วก็ผ่านมานะเข้าจนกระทั่งผมเริ่มเบื่อใช่ผมตัดสินใจเข้าไป เอ เอฟ เค รอแอตตาสี่ดาวเข้าตู้ดีกว่าซึ่งตอนนั้นก็ เอ เอฟ เค ไปดูตู้ไปทำไมก็ยังไม่มีเข้าตู้มาเลยซึ่งตู้นั้นก็ถูกรีไปหลายๆรอบแต่มันก็ยังไม่โผล่มาเลยสักนิดและนั่นคือเป็นทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วสไตล์ อี พี นี้ใช่พี่น้อย อี พี หน้าผมจะแอสตาให้ได้ผมมันจะเป็นตัวหลักในการผ่านด่านของเราถ้าคิดที่ผมขอหนึ่งร้อยก็พอเจอกันคลิปหน้าครับบาย